ท้ายพี่เลี้ยงน้ำวัวมาเลยเร็ว
อ้าวกรรมการสั่งไปงัวครับกรรมการสั่งไปงัว งัวต่อหัวต่อเขาแล้วครับงัวต่อหัวต่อเขาได้เสีย ดำทั้งคู่นะครับดำทั้งคู่ ดำอยู่ซ้ายแดงอยู่ขวานะครับดำอยู่ซ้ายแดงอยู่ขวา ฝ่ายดำนี่โนด เฮ้ยเดี๋ยว โนดซุปเปอร์เบรคซุปเปอร์เบรคครับฝ่ายดำ ราคาอยู่ดำนะครับราคาอยู่ดำแดงขึ้นไป เฮ้ยแดงถอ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 ยโอ้แดงวิ่งแดงวิ่ง อ้าว
กรรมการตั้งผลร่องไม้นะครับกรรมการตั้งผลร่องไม้ตั้งเกียรติร่องไม้
งูอยู่สองไม้นะครับงูอยู่สองไม้งูอยู่สองไม้ เดินทั้งคู่นะครับเดินทั้งคู่นะเดินทั้งคู่นะ
คนเดินตั้งโขนะครับ
แต่แดงเดินก่อนนะยังไม่ได้ไม่เดียวนะครับยังไม่ได้ไม่เดียว ยังไม่ได้ไม่เดียวนะครับสองไม้ครับสองไม้สองไม้
กรรมการตั้งเกียรติร่องไม้นะครับกรรมการตั้งเกียรติร่องไม้
ดำต่อแบงดำต่อแบงดำต่อแบง สีแดงไฟแดงเข้าไปครับนะครับงออยู่ยังอยู่สองไม้นะครับยังอยู่สองไม้
กรรมการตั้งเกียรติร่องไม้กรรมการตั้งเกียรติร่องไม้
ดำได้ไม่เดียวนะดำได้ไม่เดียวนะ คำติดแล้วนะครับคำติดละ คำแดงเข้าไปคำแดงเข้าไป คำแดงเข้าไปคำแดงเข้าไป
หัวร่องไม้นะครับหัวร่องไม้อยู่
เข้าก่อเข้าก่อเข้าก่อ ยังมาต่อหัวนะครับยังมาต่อหัวนะ จากเจ้าคนนี้ยังเหลืองัวอีกหนึ่งคู่นะครับ ยอมนะครับยอมละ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 
รอจูมือนะย่อจูมือรอจูมือรอจูมือดำชนะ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 
ดำชนะเลยครับดำชนะเลยดำชนะเลยดำชนะเลย2 นาทีครับ2 นาที